Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับผม Nisit Ketkaew ครับ พูดถึงหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นและกลายเป็นกระแสฮือฮาผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียในขณะนี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นกรณีเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับ มีหนุ่ม2คนนะครับที่เขาจะไปเที่ยวภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แต่การไปเที่ยวของเขานั้นไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ ซึ่งเขาบอกว่าการที่เขาไปในครั้งนี้นะครับเพื่อจะดูครับว่าคนไทยนั้นมีน้ำใจมากน้อยขนาดไหน ซึ่งแน่นอนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปทางด้านลบนั่นเอง ซึ่งรายละเอียดต่างๆ เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆ กันเลยครับ เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา บนโลกโซเชียลมีเดียก็เกิดกระแสการวิจารณ์อย่างหนักด้วยเรื่องราวต่างๆ ถูกโพสต์ผ่านเว็บไซต์กระทู้ชื่อดังอย่างพันทิป โดยสมาชิกหมายเลข 2660955 ซึ่งได้ตั้งกระทู้ในชื่อว่า เมื่อชายหนุ่มสองคนออกเดินทางจากกทมไปยังภูทับเบิก โดยไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว ซึ่งได้เล่าถึงประสบการณ์เรื่องราวการเดินทางไปยังภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยได้ถ่ายทำรายการวิดีโอคลิประบุวัตถุประสงค์ว่าเพื่อเปิดมุมมองในการโบกรถเที่ยว และถ่ายทอดความมีน้ำใจของคนไทย ซึ่งภายในคลิปดังกล่าว จะได้เห็นถึงอิริยาบถของชายหนุ่มทั้งสองคน ผู้ได้ทดสอบความมีน้ำใจของคนไทยสำหรับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องราวต่างๆ ถูกบรรยายผ่านเด็กหนุ่มวัยใสอย่างหนุ่มเดฟ พร้อมกับรุ่นพี่ที่มีชื่อว่าเบส โดยคลิปดังกล่าว ถูกถ่ายทอดผ่านประสบการณ์การเดินทาง โดยเริ่มเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งตลอดระยะเวลาของการเดินทาง หนุ่มทั้งสองคนนั้นก็ได้อัดคลิปการถ่ายทำวิดีโอที่มีชื่อว่า Hardway โดยคลิปนี้มีความยาวกว่า 23 นาที ซึ่งภายหลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ก็ต่างพากันมองถึงความไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้น ถึงพฤติกรรมของชายหนุ่มทั้งสองคน จึงกลายเป็นที่มาของประเด็นดราม่าอยู่ในขณะนี้ ที่ใช้น้ำใจของคนไทยอย่างไม่ถูกกาลเทศะ จนท้ายที่สุดถึงกับถูกมองและเปรียบเปรยว่าหนุ่มทั้งสองคนเป็นดังขอทาน
ตอนนี้อยู่เสรีไทย 29 นะครับกำลังจะออกเดินทางไปภูทับเบิก แม่งเต็นท์แม่งโคตรหนักเลย นี่ไม่รู้จะทำไงจะแบกไปไหวเนี่ยอันเบ้อเร่อเลยเนี่ย อันนี้พี่เบสอันนี้พี่เบสนะครับเดินทางไปด้วยกัน2คน นี่นะครับอยู่เสรีไทย29อยู่หน้าปากซอย แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อจะมีรถเมล์ฟรีไหม นี่ครับอยู่ที่ป้ายมี2สายมีสาย27กับ525นะครับพี่ครับรอด้วยรอด้วย อยู่ไหนแล้วเนี่ยทางขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วแต่เราต้องออกไปทาง บางปะอินเนี่ยแต่ เดินมาแล้วก็เจอป้าย สวัสดีครับเดี๋ยวจะไปทางบางปะอินนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปทางเพชรบูรณ์ มีติดรถไปลงได้ที่ไหนไหมครับ
รามอินทรา
อ๋อรามอินทราก็ได้นะพี่รามอินทราปะ โอเคครับขอติดรถไปหน่อยนะครับ ไปเที่ยวภูทับเบิก จัดให้ เดี๋ยวเราต้องลงป้ายหน้าเพราะรถคันนี้เขาจะไปตรง ออกไปทางรังสิตแต่เราต้องออกสายเอเชียแต่เราลงป้ายหน้าแล้วก็อาจจะเดินเท้าแล้วก็โบกรถดูว่าจะมีรถไปไหม <laughs> จะได้ไหมอ่ะ ถ้าเดินก็ต้องไปเดินเดินอีกประมาณ20 โลได้ นะ ตอนนี้เราจะเดินเท้า จากหน้าแมคโครรังสิตออกไปทาง ออกไปทางเอาให้ได้ไปเลยมอกรุงเทพไปก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะไกลแค่ไหนเนี่ย
ด้านกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นต่างพากันตำหนิติเตียนถึงการกระทำอันไม่เหมาะสมของชายหนุ่มทั้งสองคนในครั้งนี้บ้างก็กล่าวว่าจากที่ดูเครื่องประดับการแต่งกายของชายหนุ่มในคลิปนั้นแต่เดิมคงเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วหิ้วกล้องตัวละหลายหมื่นเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ก็คงหลายหมื่นซึ่งแท้ที่จริงอาจจะต้องการอวดหน้าเพื่อเป็นการสร้างกระแสแต่หารู้ไม่ถึงความประหยัดที่แท้จริงก็เป็นได้ อีกบางส่วนก็กล่าวว่าจะมีใครเชื่อไหมว่าเด็กหนุ่มทั้งสองคนไม่มีเงินในการเดินทางแม้แต่บาทเดียวเพราะการเตรียมพร้อมที่ครบครันอุปกรณ์ที่ครบถ้วนแถมยังขาดการวางแผนที่ดีในการเดินทางอีกทั้งยังขอเงินลุงจ่ายค่ารถเมล์บนหิวจนชายเจ้าของรถผู้ถูกอาศัยต้องซื้อไก่ให้ทานซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้จึงกลายเป็นคำถามถึงความละอายใจของชายหนุ่มทั้งสองคนและอีกบางส่วนมองในมุมต่างที่ว่า สิ่งที่หนุ่มทั้งสองคนทำนั้นเป็นเพียงการหาประสบการณ์ชีวิตที่มีค่า ซึ่งไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ โดยการกระทำเช่นนี้ ชาวต่างชาติก็เคยทำมาแล้วเช่นกัน จนเรื่องราวต่างๆ ถูกถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่มีชื่อว่า Into the Wild นั่นเอง
ครับท่านผู้ชมครับจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงนะครับเกิดขึ้นถึงมุมมองต่างๆ ความไม่ถูกต้องของกาลเทศะนะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวจะได้ไปติดตามกันต่อครับเพราะมีเพจดังอยู่เพจหนึ่งนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนเหมือนกัน ในเรื่องกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะได้ไปติดตามกันครับในช่วงของรายการสรุปประเด็นร้อนครับและช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้ว พบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไป กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์มากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ
Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.